โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยฮะทุกคนครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม ONE PUNCH MAN The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ไทย 619 และเซิร์ฟเวอร์จีน 711 นะครับผมนะ <coughs> โอ้ยเจ็บคอ <laughs> คือ อ่ะไหนๆก็ประกาศทั้งทีอะเนาะเราก็ขอประกาศในคลิปนี้ด้วยละกัน สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาคลิปนี้นะผมนะ แบบว่าเพิ่งดูครั้งแรกหรืออะไรก็ตามเนี่ย เดี๋ยวผมขอชี้แจงอะไรอย่างหนึ่งแล้วกันในช่องผมนะเผื่อแบบหลายคนไม่รู้แล้วกัน ตอนนี้ผมเลิกเล่นเกม Overlord แล้วนะครับผมนะ ผมได้ประกาศในช่องของผมเรียบร้อยแล้ว ซึ่งที่ผมพูดอย่างนั้นนะคือหลายคนแม่งคิดในใจว่าไอ้เหี้ยแม่ง คือพี่อ่ะคือตั้งใจที่จะไม่ได้เล่นยาวใช่ไหมหรือยังไง ผมบอกในคลิปนั้นหมดแล้วทุกคน คือแบบ คือกูแบบโอ้กูมั่นใจว่ากูอะเล่นยาวเว้ย คือแบบผมแบบคุยกับเพื่อนเลยด้วย ผมคุยกับน้อง ผมคุยทุกคนน่ะ ที่เล่นเกม Overlord ผมคุยแม่งหมดน่ะ ไอ้เหี้ย คือบอกว่าเออผมเล่นเซิร์ฟนี้ยาวแน่นอน ไอ้เหี้ย แล้วประเด็นคือมันกินแบตผมนะทุกคน ผมลดกราฟิก ผมลดถ้าจะลดได้นะทุกคน แล้วผมก็พยายามเล่นไม่ค่อยบ่อย เพราะผมรู้เดี๋ยวมันกินแบตเยอะ มันก็ยังจะลด แล้วมันไม่ขึ้นนะทุกคน เนี่ยดูแบตผมตอนเนี้ยแบตผม36เนี่ย ตอนนี้ก็ขึ้นมาอย่างละติดอย่างละหน่อยครับผมเนี่ย คือแบบ มันอาจจะเป็นที่เครื่องผมก็ได้ มันอาจจะไม่ได้เป็นที่ตัวเกมก็ได้ เพราะว่า ขนาดเกม Co-op อะที่ผมเล่นนะตอนนั้นอะ ประมาณ10กิกกว่ามันยังไม่เห็นเป็นไรเนี่ย ผมก็งงเหมือนกันทั้งที่กราฟิกแม่งหนักกว่าอีก แต่เอามันเถอะช่างมันเถอะทุกคน ก็อย่างที่ผมบอกว่าผมคลิปนี้ก็แค่มาพูดเกริ่นเอาไว้เฉยๆว่า เออ ผมเลิกเล่นเกม Overlord แล้วนะผมนะ ส่วน One Punch Man ถามว่าเลิกเล่นไหม เล่นยาวแน่นอนครับผม เพราะว่าเกม One Punch Man เป็นเกมที่ผมแบบชอบเนอะก็ถ้าจะเลิกเล่นจริงๆนะผมก็น่าจะต้องหมด passion ก่อนทุกคนนะ ผมถึงจะเลิกเล่นเกมนี้นะ แต่ต่อให้เลิกเล่นเกมนี้ไป ผมก็แค่เลิกเล่นเกมอะไรนะไม่ใช่เลิกเล่นเกมพูดผิด ผมแค่เลิกเล่นเซิร์ฟไทยทุกคน ผมก็ยังเล่นเซิร์ฟจีนย่ออยู่ เพราะจีนย่อเนี่ย มันไม่เคยทรยศกูนะ แต่เซิร์ฟไทยเนี่ย มึงกี่รอบแรกกับกูเนี่ย มึงจะต่อยกับกูอยู่แล้วเนี่ย ก็ วันนี้อาจจะมีสุ่มของเล็กๆน้อยๆนะผมนะ ก็อาจจะสุ่มราชาทะเลลึกในเซิร์ฟของ จีนย่อนะผมนะ เดี๋ยวผมต้องไปดูอีกทีนึงผมคิดหลายรอบแล้วว่าผมจะสุ่มดีไหม แต่ผมคิดไปคิดมาผมน่าจะสุ่มนะทุกคน โอเค เราก็น่าจะพูดมาเยอะพอสมควรแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันเด้งอะไรวะ มีคนส่งช็อกโกแลตมาปะเนี่ย เออ มีคนส่งช็อกโกแลตมาทุกคน โอ้ กูก็ว่าอยู่ แค่ quest ต่างๆ เนี่ย ผมเคลียร์เสร็จแล้ว อันนี้เป็น quest ย่อยทุกคน ซึ่งไม่ต้องนับก็ได้ เพราะว่าส่วนใหญ่เราทำ quest หลักนะผมนะ ก็เรามาดูอันดับกันเลยดีกว่าครับผมนะ เอานี้อันดับของเซิร์ฟเวอร์ไทยของผมนะอยู่ที่ 118 นะครับผมนะ ก็ถือว่าดีไม่แย่เลยนะผมนะ ขึ้นมากระจึงหนึ่ง ส่วนผ่านด่านตอนนี้ผมมีแค่ 852 ดาว ผมอยู่อันดับที่ 161 ครับผม ฮีโร่สุดแกร่งนะผมหรือตัวละครสุดแกร่งของผมเนี่ย <coughs> โอ้ยเฮียสำลัก ใครไม่พูดถึงกูเนี่ยไอ้เฮียกูประกาศ <coughs> ครั้งเดียวน่าจะมีคนพูดถึงกูเยอะแน่เลย โหเลขอย่างสวยอ่ะ 111ครับผมนะ อันดับของผมนะ ของตัวละครสุดแกร่งก็คือ G4 นะครับผมนะ โอ้โห เลข 1111 3 ตัวไอ้เหี้ย <laughs> ส่วนกิลด์ของผมยาชื่อตรูเดี๋ยวอนาคตผมจะเปลี่ยนชื่อแล้วนะผมนะ เดี๋ยวรอดูว่าเป็นชื่ออะไรนะผมนะ อยู่อันดับที่ 19 ผมใครที่อยากจะเข้ากิลด์ผมสามารถที่จะคอมเมนต์มา ใต้คลิปหรือไม่ก็ทักมาในตัวเกมในเซิร์ฟ 619 ก็ได้ครับผมนะ ก็ประมาณนี้ส่วนตัวละครก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็พยายามอัพ G4 ให้มากที่สุดนะผมนะ ตัวละครที่ผมนี่ก็ประมาณนี้ครับผมนะ ก็ G4 ยังไม่ได้นะผมนะ แบบยังปั้นไม่สุดเลยครับ ตรงนี้ก็ยังไม่สุด เลเวลก็ยังไม่สุด ตรงนี้ดาวยังไม่สุด ตรงนี้ก็ยังไม่ได้เปิด แล้วก็ตรงนี้ก็ยังไม่ได้เปิดทุกคน นะ แล้วก็ตรงนี้ก็ยังไม่ได้เปิดอีก คือมันมีหลายอย่างที่ผมยังไม่ได้เปิดนะทุกคนนะ ก็ต้องรอกันต่อไปครับผม โอเค แล้วก็อีก อย่างนึงก็คือกิจกรรมครับผมนะ ลืมพูดเลย กิจกรรมตอนนี้มีกิจกรรมหิมะมาครับผมนะ กิจกรรมนี้ถามว่าเล่นยังไงมันก็เล่นง่ายๆทุกคนก็แค่ ผ่านด่านทุกคน เนี่ย ผ่านด่านตีมงตีบอสไปเรื่อยๆทุกคน แล้วก็เอากระป๋องม่วงมาทะเลตรงนี้นะผมนะ โอ้โห ช่วงนี้กิจกรรมกระป๋องม่วงเซิร์ฟไทยกับเซิร์ฟจียอแม่งมาบ่อยมากทุกคน นี่กระป๋องม่วงจะไม่พอเนี่ย แล้วก็ quest ก็มารับตรงนี้นะผมนะ ส่วนถ้าเราใช้กระป๋องม่วงตามจำนวนเนี่ยเราก็จะได้ของตามนี้ผม 300 กระป๋องโตม่วงนะผมนะ 300 ม่วงแล้วกัน <coughs> ได้ตั๋วดำ2ใบ กระป๋อง600ม่วง เฮ้ย กระป๋อง600ม่วงเลยเหรอเฮีย กระป๋องม่วง600อันหรือเปล่า โอ้ยช่างแม่งเถอะเฮียมันเหมือนกันนั่นแหละ เราก็จะได้เป็นตั๋วอาวุธ2ใบ กระป๋องม่วง 1,000 นะผมนะ ก็ได้มาเป็น ใบย่อยนะผมมันย่อยตัวละครนะ1ใบ แล้วก็กระป๋องม่วง 1,500 นะผมจะได้เป็น ที่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย มันคือที่เอาไว้ใส่ที่ยืนตัวละครนะทุกคน แล้วมันจะเพิ่มพลังให้นะ แล้วก็ 2,000 กระป๋องตัวม่วงเนี่ย เอ้ย กระป๋องม่วงตัวม่วงเฮียอะไรหรอนี่แหละ เราจะได้เป็นกุญแจรีนะผมนะรีแบบการ์ดนะผมนะ ส่วนอันที่หลายคนนี่อยากจะได้มากคือกระป๋องม่วง200ทุย 2,500 นะผมนะ ก็ได้เป็น เศษ UR ให้เราเลือกนะผมนะ ระหว่างเศษของปีศาจหรือว่าฮีโร่นะผมนะ แล้วก็ชิงช้านะผมนะ ตรงนี้ก็จะเป็น ให้เราผ่านด่านไปเรื่อยเราก็จะได้รับเป็น ชิ้นส่วนเศษสี ม่วงนะผมนะแล้วก็ให้เป็น เกล็ดหิมะวะมันคือหิมะนั่นแหละให้มาจำนวนหนึ่งนะผมถ้าสมมติว่าคุณ ผ่านด่านตรงนี้ไม่ได้นะอันนี้ผ่านไม่ได้ผมเพราะว่ากิจกรรมยังไม่เปิดนะเพราะผมเล่นไปหมดแล้ว ก็ถ้าอยากจะให้ผ่านก็ใช้ตัวช่วยก็ได้ครับผมนะซึ่งตัวช่วยผมยังกดไม่ได้เพราะว่าเขายังไม่ให้เล่นนะผมก็จะมีตัวละครต่างๆไม่ว่าจะเป็นโซนิก UR โกกสึ UR เกวิน UR มันมีหมดทุกคนนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่สุ่มของขวัญนะผมนะพวกแบบว่าเอาเกล็ดหิมะเนี่ยมาสุ่มตรงนี้ผมซึ่งชั้นแรกเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะผมนะก็ดีสุดก็น่าจะเป็น อาวุธนะผมนะชั้นที่2ก็จะเป็นอาวุธเหมือนกันครับผมแล้วก็จะเป็น แผ่นทักษะปะที่แบบว่าเอาไปใส่นะผมนะ ประมาณนี้ผมส่วนชั้นที่3ครับผมนะดีมาหน่อยเราจะได้ที่อัพของตัวละครนะผมนะทำให้เราเด้งเลือดได้เยอะขึ้นนะผมนะแล้วก็ได้เป็นอาวุธสีทองเหมือนกันนะผมแต่ว่าอันนี้ดีหน่อยก็คือ มันสามารถเลือกได้หนึ่งอย่างแล้วก็จะสุ่มพวกแบบ ของ damage อะไรประมาณนี้ทุกคนนะ ส่วนชั้นที่4ก็ไม่มีอะไรครับผมก็เหมือนกันเลยแต่แค่เพิ่มขึ้นมาคือเป็นพวกหินอะไรพวกนี้มานะผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมโอเค รีวิวกิจกรรมเสร็จแล้วเราไปเซิร์ฟจีนย่อกันดีกว่าทุกคนไป เพราะว่าตอนนี้มันไม่มีอะไรให้เราอัปเดตแล้วนะผมนะ ไปงั้นเราไปเลยดีกว่าไม่ต้องพูดเยอะแล้ว let's go โอเคตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมนะโอเคก่อนที่เราจะไปดูอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมขอโม้นิดนึงแล้วกันตอนนี้ผมอยู่อันดับของ PVP นะผมนะอันดับที่เท่าไหร่ขอดูแป๊บ ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่8แล้วนะผมนะ1ใน10อันดับนะผมนะโอ้ถือว่าผมขึ้นมา แบบว่าอัปเกรดมาเยอะมากๆเลยนะผมนะแล้วก็ผมเคยสู้กับไอคนที่มันเป็นกาโร่ปะเนี่ยไอคนเนี้ย แม่งโหดแล้วทุกคนผมสู้ไม่ไหวครับโอเควันนี้ถามว่าผมจะมาทำอะไรเหรอ นอกจากที่ผมเนี่ยจะให้ดูอันดับของผมนะผมนะเดี๋ยวให้ดูอันดับก่อนแล้วกัน นอกจากให้ดูอันดับเดี๋ยวผมจะไปสุ่มตัวละครด้วยนะทุกคนนะ โอเคตอนนี้ผมอยู่อันดับ6ของเซิร์ฟเวอร์นะผมนะจีนย่อนะผม711นะผมนะในเซิร์ฟนี้นะ แล้วก็ด่านนี้ก็ยังอยู่ที่อันดับที่14นะผมนะส่วนตัวละครสุดเก่งตอนนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วนะผมนะถ้าจำไม่ผิดนะก็จะเป็นของอัศวินนะผมนะ UR นะผมนะตอนนี้อยู่อันดับ9นะผมปั้นสุดมากเลยตอนนี้ผมบอกแล้วว่าอีกไม่นานคุณจะได้เห็นอัศวินผมบ้าคลั่งแน่นอนครับผมนะส่วนกิลนะผมก็จะเป็นของกิลของพี่จีนนะผมอันดับ1ตลอดกาลในเซิร์ฟเวอร์711นะผมโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมนะโอเคมาเรามา ดูกันดีกว่าว่า เซิร์ฟจีนย่อเนี่ยมันจะทำให้เราเกลือหรือเปล่านะผมที่รู้ก็คือผมแค่อยากได้ตัวมันนะผมเนาะเนี่ยผมขายแค่ตัวมันนะตอนแรกอะผมกะว่าผมจะรอตรงนี้นะทุกคนนะ ไหนอะ แป๊บนึงนะ อยู่ไหนวะ เนี่ยผมกะว่าผมจะรอตรงนี้ทุกคนแต่แบบ มันเหลือแค่10เศษอะทุกคนตัวเนี้ยเนี่ย10เศษอะทุกคนคิดว่าไงวะ เราควรจะรอไหมหรือเราควรจะสุ่มดี แต่ถ้าเราสุ่มเนี่ยเรามีโอกาสได้ลูกแก้วแล้วทุกคนนะ เอาแล้วทุกคนคุณจะเสี่ยงดวงกับผมเปล่า กดไลค์ครับผมกดไลค์เลยรอเลยกดไลค์ครับ บอกเลยว่าผมจะเสี่ยงดวงทุกคนผมไม่รู้ว่าอนาคตจะมีตัวดีหรือเปล่านะแต่ว่า ตอนนี้ที่ผมชอบก็คือราชาทะเลลึกนะผมนะเพราะฉะนั้นกดไลค์ครับผมโอเค เราพร้อมหรือยังทุกคนที่จะละเลงเกลือทั้งหลายที่เรามีนะผมนะ โอเค3 2 1เราจะมาละเลงตัวกันนะผมว่าเราจะดวงซวยหรือเราจะดวงกุดกันแน่ไปครับผม เอาละมึง สนุกแน่วันนี้ ดูซิว่าเราจะได้อะไรครับผม มาปุ๊บนี่คือเงียบนะผมนะรอบแรกนะผมนะ เอาแล้วมึง ละเลงตัวอย่างนี้ คุณต้องการจะสื่ออะไร แล้วผมเราจะได้หินมาหรือเปล่านะผมนะเก็บไว้ในอนาคตนะผมนะเผื่อเราจะได้เปิดอีกนะผมนะ โอ้โหเอาเลยเว้ยเอาเราว่าฮะ ช่วงประมาณเกือบ50-60ใบมันจะออกนะทุกคนนะเรามาดูว่ามันจะออกเป็นอะไรนะผมนะเออเกลืออีกแล้ว รอบนี้เราจะได้ ได้หรือเปล่ามาดูกันเราจะได้เฮียอะไรหลอนเลยแค่ กูหลอนแล้ว บับก็ให้เฮ้ยใจมันรำร้องว่าบอกว่ามันเกลือแน่นอน รอบนี้เราได้การันตีตัวละครมาแล้วผมนะ บับก็ให้เราจะได้เป็นเศษหินหรือเปล่าโบฮือ แล้วผมรอบนี้น่าจะได้แล้วนะผมนะรอบที่60นะผมนะ รอบที่60ผมขอย้ายเซิร์ฟเวอร์หน่อย ตรงนี้ ไปครับผมรอบที่60ผมว่าน่าจะออกแล้วล่ะมา ถ้าไม่ออกก็เกลือแค่นั้นเองทุกคน บับ โอ้โห นึกว่าจะได้ตัวมันในขวาย ได้เป็น ของโคตรดีเลยทุกคนนะ ก็ตามนั้นทุกคนเราได้เป็นแบบนั้นนะจ๊ะ ไม่เป็นไรครับเราก็ได้ตรงนี้มาอีกก็ผมนะก็เก็บกันไปนะผม ได้มาแล้วเป็น SSSR นะผมนะ แล้วเราก็จะอัปเกรดมาเป็น SSR บวกครับผมราชาทะเลลึกนะครับผม มึงนี่กว่าจะออกก็ชาติหนึ่งเลยนะโอ้โหแม่งปรับอย่างเยอะนะคน ถามว่าเกลือไหมมันเกลือทุกคนแต่เราได้หิน ปีศาจมา2ก้อนนะผมนะไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะย่อยกาโร่ออกนะผมนะเพราะว่ากาโร่นี่เล่นไม่ได้แล้วจริงๆนะผมนะผมลองดูแล้วแม่งกระโปกมานะผมนะ ละเราเอากาโร่ออกครับผมโอ้ยแป๊บนึงผมยังไม่ได้อัปเกรดเลยจะเอาออกทำไมล่ะก่อนที่เราจะทำอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวผมขอ อัพราชาก่อนทุกคนนะขออัพมันก่อนราชาซีฟู้ด พอดีเลยผมสะสมไอเศษมันพอดีทุกคนเราก็จะทำเป็นดาวนะผมนะ มาอัพดาวผมเดี๋ยวเราค่อยไปเปิดนะผมในคลังนะ โอเคครับผมนี่เศษครบพอดีเลย ได้มา3ดาวทุกคน บับก็ให้ แต่หลายคนแม่งบอกว่าพี่ที่พี่บอกนี่คือหมายถึงว่าให้ผมดู SR ไอ้ไม่ใช่ SR อย่างเดียวใช่ไหมพี่ไม่ใช่ ผมถ้าทุกคนดูคลิปผมทุกคนจะรู้ว่าผมมี ตัวมันอยู่ว่าผมหลังจากที่ผมไปสมไอไปสมอะไรนะตัวม่วงมาทุกคนมา เราไปเปิดตัวมันเลยดีกว่าทุกคนเรารอมานานแล้ว ตัวที่ฉันรอคอยอะในสุดแกก็จะอยู่ในดีของฉันแล้ว มานี่เลย บับก็ให้ แล้วก็บับก็ให้ แล้วก็บับก็ให้เอาละมึง จงตื่นขึ้นซะราชาทะเลลึก SSR บวกเมื่อกี้กูเกือบจะพูดผิดแหละ <laughs> จงตื่นขึ้นมาซะ <laughs> ตื่นขึ้นมา แล้วจงในอยู่ในดีของฉัน บับก็ให้บับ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  เอาละมึง ราชาทะเลลึก SSR บวกนะผมนะ <laughs> แกนะได้อยู่ดีของฉันแล้วยังไงล่ะเอาละโอ้โหย มีการแบบให้โปรโมชั่นซะด้วยเพชรกูเยอะมากมั้งไอ้ซัด โอเคมาเราก็เริ่มกันเลยครับผม อย่างแรกเลยนะเราต้องเอากาโร่ออกทีมก่อน ซึ่งเราต้องให้ราชาทะเลลึกเข้ามาในนี้แล้วแน่นอนว่าเราจะทำเป็นแบบนี้แต่ความจริงผมอยากจะทำแบบนี้นะ เดี๋ยวดูอีกทีเดี๋ยวดูทีเดี๋ยวผมต้องลองปรับทีมไปเรื่อยๆทุกคนว่าเราจะเอาแบบไหนทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวผมขอไปย่อยก่อน ก่อนย่อยเนี่ยเราต้องเอาตัวมันออกก่อนนะทุกคน เราต้องใส่เป็นตัวนี้ออก อยู่ไหนวะนี่อยู่นี่โอเค ประมาณนี้ครับผม แล้วก็โห400เลยผมน่าจะเอาบางตัวออกนะ เอาเป็นซูเปอร์ดักชัยร่าง SR แล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวผมก็ใส่กาโร่ มา กาโร่มึงโดนย่อยแล้ว โอ้โหกาโร่ที่ผมอัพมานานมากเลยนะแต่ว่าผมต้องย่อยทิ้งนะผมนะ ส่วนเดี๋ยวผมค่อยอัพดาวมันทีหลังกันแล้วกันนะผมนะโอเค แล้วก็ เอาย่อยไปทั้งหมดโอ้โห โดนเพชรกูอีกแล้วเพชรกูยิ่งน้อยๆอยู่ ไอ้ตรงนี้ผมว่ามันไม่ค่อยสำคัญผมว่าน่าจะไปเอาเกวินดีกว่าไหม เกวินผมใส่ไว้เยอะมากเลยเกวินก็ออกไม่ได้อะ แต่เอาใส่เกวินตัวนี้ผมไม่รู้ไงผมนึกว่ามันจะไม่นี่อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาตัวไหนดี ตัวนี้เอาตรงนะผมรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยได้ใช้แล้วเอาจริงคือมาปุ๊บก็ตายแล้วทุกคนตัวเนี้ย มีหลายตัวเลยคิดหนักว่ะ ผมว่าตัวนี้ไม่ต้องปั้นสดก็ได้มั้ง วัคซีนแมน เราได้ตัวที่มันโหดอยู่แล้วไง แต่ผมย่อยไม่ได้ อันนี้ก็ย่อยไม่ได้อ๋อย่อยของกาโร่ไปก่อนแล้วกัน ย่อยไปก่อน บับก็ให้ เดี๋ยวกาโร่เดี๋ยวค่อยอัพทีหลัง ตรงเนี้ยการบับก็ช่างแม่งเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวค่อยเปิดออกกันนะ มาผมอัพกันยาวๆก็ผมนะ บับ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 หูยเอาละมึงไอ้เหี้ยนานเลยอย่างนี้ ผมน่าจะต้องตัดคลิปแล้วมั้งเนี่ยทุกคน ก่อนจะอัพเสร็จก็คงจะนานอ่ะ โอเคงั้นผมขอตัดคลิปก่อนแล้วกันนะทุกคนนะมันน่าจะนานทุกคน ไปเราเจอกันตอนที่ผมอัพเสร็จกันแล้วกัน โอเคตอนนี้ผมก็ได้ทำการอัพไปพอสมควรแล้วแต่ว่ามันก็ยังเหลือของพวกนี้อยู่นะผมนะผมก็ต้องมาใส่อีกครับผม จัดไปครับผมบับก็ให้ อ่ะอันนี้มันไม่นานทุกคนผมเลยเอามาให้ดูนะผมนะนี่ต้องอัพตรงนี้เพิ่มอีกโอเค แล้วก็ ตรงนี้เดี๋ยวใส่เป็นพวกตัวนี้แล้วกัน ใช้ตรงนี้2อันโอเคจัดต่อครับผม ปึ๊บ ยัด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 โอ้ย ตรงนี้ใส่เป็นเกวิน โอ้โห มีหลายหลายตัวเลยที่ใส่ไว้โอ้โห เดี๋ยวเราค่อยมาอัพตรงนี้ก็แล้วกันทุกคน <coughs> แล้วก็ยังมีอีกตรงนี้ยังไม่ได้อัพโอ้โห โอ้ยเหลือเยอะเลยคุยถอกเอ้ยเหลือเยอะเลยครับ สนุกแล้วมึง ขอดูก่อน อันนี้เป็น damage ใช่ไหมแค่ damage ใส่ครับผมเพิ่มมา7เองเหรอ อันเนี้ย300โอ้โห มึงเพิ่มคิดนี่มึงอย่าเพิ่มเลยฮะเอ้ย วันนี้ป้องกันผมดูออกป้องกัน สีทองไอ้เหี้ยโคตรขยะเลยโอเคของที่เราจะใส่ก็คือของตรงนี้นะผมนะ ใส่ให้แบบราชาซีฟู้ด ให้มันไล่ต่อยแรงๆเอาละมึง บันเทิงละมึงทีนี้ โอ้โหบับเขาให้ บับเขาให้ นี่ก็บับเขาให้โอเค แล้วปัญหาคือไอ้เฮียเนี่ยกูต้องใส่อะไรเนี่ย มันไม่ค่อยมีของที่มันให้ตัวนี้เลยวะวันนึง อ๋อนี่ไง มีละ ใส่ damage ครับผม ใส่ damage ไปให้หมด อ่ะ อันนี้ใส่เข้าไป ใส่ไปก่อน ใส่ไปก่อน ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจะใส่ทุกคนใส่ไปก่อน ประมาณนี้ แล้วก็ โอ้โห ต้องอัพตรงนี้อีก บับ บับ โอเค ตรงนี้ บับก็ให้ บับก็ให้ โห ยังขาดอีกเยอะเลยอ่ะ เอาละมึงสนุกแน่บอกเลยรอบนี้ ปัญหามันอยู่ตรงไหนรู้ไหม ปัญหาก็คือมันตายง่ายทุกคน ผมไม่มีโรคกิริกันชุบแล้วผมว่ามันน่าจะตายแป๊บเดียว ขึ้นชื่อว่ามันจะอึดสู้กับตัวอื่นได้หรือเปล่านะ ปึ๊บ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  โอเคตัน นี่ครับผม ก็ได้ประมาณนี้กันละกันนะทุกคนนะ แล้วก็ เดี๋ยวอัพดาวตรงนี้ด้วย ใส่ให้หมดเลย ก็จะทำอยู่แล้ว ปึ๊บ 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 โอ้โห เอามามึง ปึ๊บ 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 นี่กูต้องอัพดาวม่วงอีกเนี่ย โห เอาแล้วมึงบันเทิงแล้ว แล้วดาวม่วงกูจะเอาจากไหนอะ เนี่ยมันไม่พออ่ะ โหยมึง ลำบากกูอีก แล้วก็เปิดตรงนี้อีก ยัดเข้าไป ปึ๊บ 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 มา สนุกแน่มึงบันเทิงแล้ว ของคือแบบ อย่างเยอะอะทุกคน อ่ะ ได้เท่าไหร่เอาแค่นั้นก่อน ตรงนี้ ปึ๊บ โอ้โห เพิ่มมารัวๆเลยเฮีย เอาแล้วมึง ราชาทะเลลิกู ประมาณนี้ก็แล้วกัน เอาอันนี้ไปก่อน โอเค อะไรเดี๋ยวกูได้อะไรมา อ๋อ ได้มา6วัน เอาแบบไม่เหี้ยเลย โอเคมา เรามาลองเล่นกันดูดีกว่าว่าตัวนี้เนี่ยมันจะโหดและตึงขนาดไหน เอ้า ยังสุ่มได้อีกเหรอ เอาจัดไปดิ ไอ้เชี่ย ไม่ต้องทำส้นติกอะไรแล้ว มากดสุ่มเลยผม ไม่ต้องรอละ กดสุ่มเลย เพื่อได้ตัวดีๆ บับ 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 ไอ้เหี้ยเกลือดีๆมาละมึง ขอร้องเลิกให้กูเกลือสักทีเถอะนะขอร้อง มึงจะให้กูเกลือยันชาติไหนเนี่ย เอาละมาทีมที่ผมจะจัดก็เดี๋ยวผมขอดูกัน ประมาณนี้ใช่ไหม ผมต้องหาตัวที่แบบว่า มันไม่ทำให้ราชาทะเลลึกผมตายอ่ะ เพราะมันมีตัวเหี้ยอะไรบ้างเนี่ยมึงดูราชาทะเลลึกดิ อ๋อ ตัวนี้ อย่างน้อยก็ไม่ได้ตายด้วยหมัดเดียวหรอกวะ แต่ผมอาจจะไม่มีไล่อันตีไงผมเอาแค่ต่อยแรงๆก็พอละ มายังไงครับทดสอบดูครับผม เดี๋ยวให้ดูอันดับอีกรอบหนึ่งเผื่อมันได้นี่ ไล่โจมตีครับผมไปครับผมปุ๊บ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  แล้วก็ ปาดก็ให้ปาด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  damage อย่างเบาไอ้เหี้ย แล้วก็ปุ๊บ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  นะครับ มาฝั่งตรงข้ามมีไล่โจมตีป่าวะน่าจะมีแล้วมั้ง ที่รู้ว่าอัศวินผมแรงมากผมบอกแค่นั้นแหละ โอ้ย ปุ๊บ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 ไม่ต้องไล่อันตีก็ได้เอาจริงอะเอาให้มันติดคาบไปนี่ก็พอแล้วแค่นี้มันก็แรงแล้ว ป้าบป้าบป้าบก็ให้โอ้โห เอาวะบึง ยังไงครับ ตีมาแล้วครับผมยังไงครับ แล้วก็ตีกลับโวะเขาให้ เอาละครับ G4 ฝั่งข้างผมปาดก็ให้ G4 อาวุธ3ดาวผม ราชาทะเลลึกกับผมจะตายหรือเปล่าครับ ก็น่าจะไม่ตายหรอกมั้ง ปับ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  เอาปะยังไง ที่ลูกฟูเมื่อกี้ฝั่งข้างยังไม่มีเปิดนะผมก็น่าจะยังไล่ได้อยู่ นี่เนี่ยต่อยแม่ง โป๊ะโอ้โห ดาบแทบไม่เข้า โอ้โหเอาแล้วมึงนี่ฮาไปจิงโกะ ปาดก็ให้ ไล่ตีต่อครับผมโป๊ะ หรือว่ากูควรจะใส่อัศวินไปข้างหน้าดีวะ มันจะได้ไล่ให้มันแรงๆอ่ะทุกคน น่าจะใส่อัศวินข้างหน้านะ ปึ๊บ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 ก็ให้ ตีต่อ แล้วแบบนี้มันจะชาติไหนจะตายวะเนี่ยเฮียฮะ ปับปับปับก็ให้โอ้โห เร่ง speed ได้ไหมไม่เร่ง speed สูงสุดแล้วทุกคนผมคูณ3แล้ว โหย ของเราข้าวยังไม่ตายเลยทุกคน ปึ๊บ โอเค ซูเปอร์รักชัยน่าจะใกล้ตุยแล้วทุกคน โหกี่นาทีเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันนานเกินโหนานเกินทุกคนแม่ง24นาทีแล้วผมข้ามเลยงั้น ดูซิว่าผมชนะได้เพราะอัศวินเชื่อผมปะ ชนะได้เพราะอัศวินล้วนๆเลย ไหนดูได้ชนะปะ โอ้ยไม่ชนะหรอ ทำไมวะทำไมไม่ชนะ ไม่ช่างมาเถอะชนะแพ้ไม่ได้สนใจหรอกผมแค่มารีวิวราชาทะเลลึกเฉยๆอันดับก็ยังเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนทุกคนนะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ยังเล่นได้อยู่ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเจอทีมดวลปีศาจก็เดี๋ยวเอาตัวนี้แหละไปไล่สู้ทุกคนสนุกแน่นอนเชื่อผม โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะจบการรีวิวแล้วกันนะผมนะก็ ถามว่าดีไหมการที่มันอยู่ในทีมดีใช้คำนี้กันดีเลยครับผมเพราะว่า skill มันเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญและจำเป็นมากๆเลยนะทุกคนนะ เป็น skill ที่ผมคิดสึกว่าแม่งโคตรดีเลยทุกคนโอเค ผมก็ขอจบเพียงคลิปเท่านี้กันแล้วกันนะทุกคนนะใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยและที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งข้างบนหน้าจอ ข้างบนให้เป็นรูปสีน้ำด้วยนะครับคุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวที่ผมลงคลิปอย่างแน่นอนนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมขอไปทำคลิปอื่นแล้วก็หาอะไรทำด้วยนะผมนะแล้วก็หาอะไรแดกด้วยพวกกูหิวนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับตอนนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม